สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแพมค่ะ ในหน่วยเรื่องต้นไม้ที่รักนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และความสำคัญของต้นไม้ค่ะ เราจะไปดูกันว่าต้นไม้หนึ่งต้นนั้นมีประโยชน์อย่างไร มีผลอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูแพมมี บทกลอนหรือคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆตั้งใจฟัง แล้วเดี๋ยวเราจะท่องไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำคล้องจองต้นไม้ที่รัก ผู้แต่งนางสาวกมลพรรณแสนจันทร์หรือว่าครูแพมนั่นเองค่ะ ต้นเอ๋ยต้นไม้ มีประโยชน์มากมาย ทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ สร้างเป็นที่อยู่อาศัย พืชผักสร้างรายได้ สัตว์ป่าทั้งหลายมีที่อยู่กิน แล้วเดี๋ยวเด็กๆพูดตามครูแพมนะคะ ต้นเอ๋ยต้นไม้ มีประโยชน์มากมาย ทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ สร้างเป็นที่อยู่อาศัย พืชผักสร้างรายได้ สัตว์ป่าทั้งหลายมีที่อยู่กิน เดี๋ยวเราจะทำท่าทางประกอบด้วยนะคะเด็กๆ ต้นเอ๋ยต้นไม้ มีประโยชน์มากมาย ทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ สร้างเป็นที่อยู่อาศัย พืชผักสร้างรายได้ สัตว์ป่าทั้งหลายมีที่อยู่กิน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และความสำคัญของต้นไม้นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หลักการปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง เป็นแนวคิดการผสมผสาน การอนุรักษ์ ดิน น้ำ และการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ควบคู่กับความต้องการทางด้านเศรษฐกิจ ด้วยการจำแนกป่า 3 อย่างดังนี้ 1. ป่าไม้ใช้สอย คือไม้โตเร็ว สำหรับใช้ในครัวเรือน เช่นสะเดา ไม้ไผ่ 2. ป่าไม้กินได้ คือไม้ผล เช่น มะม่วง และผักกินใบต่างๆ 3. ป่าไม้เศรษฐกิจ คือไม้ที่ปลูกไว้ขาย หรือไม้เศรษฐกิจ เช่นไม้สัก ส่วนประโยชน์ 4 อย่าง จำแนกประโยชน์แต่ละอย่างออกเป็น 1. ป่าใช้ไม้สอย นำมาสร้างบ้าน ทำเล้าเป็ดเล้าไก่ ด้ามจอบเสียม ทำหัตถกรรม หรือกระทั่งใช้เป็นเชื้อเพลิง ในการหุงต้ม 2. ป่าไม้กินได้ นำมาทำเป็นอาหาร ทั้งพืชกินใบ กินผล กินหัว และเป็นยาสมุนไพร 3. ป่าไม้เศรษฐกิจ เป็นแหล่งรายได้ของครัวเรือน เป็นพืชที่สามารถนำมาจำหน่ายได้ ซึ่งควรปลูกพืชหลากหลายชนิด เพื่อลดความเสี่ยง เรื่องราคาตกต่ำและไม่แน่นอน 4. ประโยชน์ในการช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ การปลูกพืชที่หลากหลาย อย่างเป็นระบบจะช่วยสร้างสมดุลของระบบนิเวศในสวน ช่วยปกป้องผิวดินให้ชุ่มชื้น ดูดซับน้ำฝน และค่อยๆ ปลดปล่อยความชื้น สู่สวนเกษตรกรรม
ค่ะเด็กๆคะต้นไม้นี้มีประโยชน์และมีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของเราทุกๆคนนะคะต้นไม้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนั่นเองค่ะ และต้นไม้นี้ยังช่วยผลิตก๊าซออกซิเจนให้เรานั้นได้หายใจได้สะดวกเด็กๆลองหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกช้าๆค่ะทุกครั้งที่เราหายใจเข้านั่นคือเรารับก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายก๊าซออกซิเจนนี้ต้นไม้เป็นผู้ผลิตขึ้นมาให้เรานั่นเองค่ะแถมยังนำต้นไม้นั้นมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยมาทำเป็นบ้านที่ทำจากไม้นะคะ สัตว์ป่าทั้งหลายก็มีที่อยู่อาศัยมีอาหารได้ดำรงชีวิต แถมยัง สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะคะพืชผักสวนครัวผลไม้ต่างๆก็สามารถนำมาขายหรือนำมากินเพื่อการดำรงชีวิตของเราทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งอย่างสำคัญที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะคะถ้าหากว่าโลกใบนี้ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยโลกของเราจะเป็นอย่างไรถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หากบนโลกใบนี้ไม่มีต้นไม้สักต้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ สัตว์ทั้งหลายและสิ่งมีชีวิตจะสูญพันธุ์ เนื่องจากต้นไม้หรือป่านั้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เมื่อไม่มีต้นไม้ สัตว์ป่าเหล่านี้ก็จะล้มตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุดค่ะ เมื่อไม่มีต้นไม้ อากาศที่บริสุทธิ์ก็จะลดน้อยลง เพราะต้นไม้นั้นเป็นกำลังสำคัญในการผลิตก๊าซออกซิเจน ทำให้อากาศนั้นบริสุทธิ์และแจ่มใส ทำให้สภาพอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ สภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราจะต้องมาร่วมมือกันในการสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ค่ะ เมื่อโลกของเรานั้นมีต้นไม้และพืชผักต่างๆเพิ่มมากขึ้น โลกของเราก็จะน่าอยู่ มีก๊าซออกซิเจนหายใจได้อย่างสะดวก และยังสามารถใช้ในการดำรงชีวิตทั้งคนและสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้นะคะ และในวันนี้ครูแพมมีภารกิจพิเศษให้เด็กๆนั้นได้ไปร่วมทำกับผู้ปกครองนะคะ นั่นก็คือการปลูกผักหรือปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ ครูแพมให้เด็กๆนั้นไปปลูกผักหรือปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ ที่บ้านของตนเอง แล้วส่งภาพและคลิปวิดีโอมาฝากครูแพมด้วยนะคะ ว่าเด็กๆนั้นปลูกต้นอะไร และปลูกอย่างไรนะคะ ครูแพมก็จะไปปลูกเหมือนกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าครูแพมจะปลูกอะไรนะ เด็กๆส่งภาพและคลิปวิดีโอมาฝากครูแพมด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครูแพมต้อง ขอกล่าวคำว่า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ โหเด็กๆคะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ อากาศเย็นสบายแถมยัง สดชื่นอีกต่างหากครูแพมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ